สนับสนุนโดย Lotus รู้สึกดีๆทุกวันที่ Lotus
คุณผู้ชมคะมีการวิเคราะห์สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 นะคะว่าในช่วงต้นปีหน้านั้นมีแนวโน้มที่จะรุนแรงกว่าปีที่แล้วนะคะซึ่งแหล่งกำเนิดฝุ่นหลักๆของประเทศไทยนั้นมาจาก 3 แหล่งด้วยกันค่ะก็คือภาคการเกษตรภาคยานยนต์และภาคอุตสาหกรรมสำหรับภาคการเกษตรในช่วงปลายปีนะคะต้องระวังค่ะเพราะว่าส่วนมากนั้นมักจะเจอปัญหาการเผาพื้นที่ทางการเกษตรเพื่อเตรียมพื้นที่ในการปลูกข้าวรอบใหม่ส่วนภาคยานยนต์ก็มักจะเจอปัญหานี้นะคะตามเมืองใหญ่ๆที่มีสภาพการจราจรติดขัดและภาคอุตสาหกรรมก็เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงแล้วก็กระบวนการผลิตต่างๆทีนี้เรามาแยกย่อยแบ่งเป็นรายภาคกันนะคะว่าแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีช่วงเวลาที่เผชิญกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 แตกต่างกันไปอย่างทางภาคเหนือค่ะช่วงที่ต้องเฝ้าระวังมากที่สุดก็จะเป็นในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงเมษายนนะคะหลักๆมาจากภาคการเกษตรการเผาพื้นที่ทางการเกษตรรวมถึงปัญหาไฟป่าจากจุดความร้อนในช่วงฤดูร้อนแล้วก็อาจจะมีฝุ่นควันจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาพัดเข้ามาด้วยนะคะขณะที่ภาคอีสานค่ะช่วงที่ต้องเฝ้าระวังปัญหาฝุ่น PM 2.5 มากที่สุดก็จะเป็นในช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงมีนาคมหลักๆนั้นจะมาจากภาคการเกษตรนะคะการเผาไร่เผานารวมถึงฝุ่นควันจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและลาวด้วยขณะที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลค่ะช่วงที่ต้องเฝ้าระวังก็จะเป็นในช่วงนี้นะคะคือเดือนธันวาคมและมกราคมเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวในช่วงที่ลมหนาวอ่อนกำลังลงอาจจะเจอปัญหานี้ได้ค่ะหลักๆมาจากภาคยานยนต์ภาคอุตสาหกรรมแล้วก็อาจจะมีจากภาคการเกษตรในบางจังหวัดที่มีการเผาพื้นที่ทางการเกษตรนะคะส่วนทางภาคใต้ค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีคุณภาพอากาศดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะด้วยภูมิประเทศที่อยู่ติดทะเลเพราะฉะนั้นอัตราการระบายอากาศค่อนข้างดีแต่ก็ยังมีช่วงที่ต้องเฝ้าระวังค่ะก็คือเดือนกรกฎาคมไปจนถึงกันยายนหลักๆอาจจะมาจากเรื่องของหมอกควันข้ามพรมแดนจากประเทศอินโดนีเซียนะคะและนี่ก็เป็นการสรุปเรื่องของแหล่งกำเนิดฝุ่นรวมถึงแต่ละพื้นที่และช่วงเวลาที่ต้องเผชิญปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ พระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ